ทุกคนรู้จักเกมที่มีชื่อว่า Hay Day หรือเกมปลูกผักกันไหมคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธารพฤกษา เสาวภาคย์ เลขที่ 36 มาจากชั้นม.4/8 ค่ะ เกมนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเกมเกี่ยวกับการทำฟาร์ม ปลูกผักต่างๆ ตกปลา การส่งของไปขาย และการส่งของไปขายทางเรือค่ะ เนื้อหาเกมหลักๆก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งในการผลิตของต่างๆ เพื่อส่งไปขายเนี่ยจะต้องใช้วัตถุดิบจากการที่เราปลูกผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น
ต้องการส่งมะเขือเทศและข้าวโพด ซึ่งมะเขือเทศใช้เวลาปลูก 6 ชั่วโมง และข้าวโพดใช้เวลา 5 นาที และในวันนี้หนูจะนำเรื่องนี้มาประยุกต์ใช้กับเรื่องการเขียนอสมการเชิงเส้นค่ะ ซึ่งสิ่งที่หนูต้องการจะขายนะคะก็คือข้าวโพดและแครอทค่ะ ในการปลูกข้าวโพด 1 ครั้งจะได้ข้าวโพดทั้งหมด 2 ผล ใช้เวลา 5 นาที และแครอท 2 ผลใช้เวลา 10 นาทีค่ะ ถ้าใน 1 วันหนูเล่นเกมนี้ไม่เกินวันละ 3 ชั่วโมง และถ้าเกิดหนูต้องการข้าวโพดทั้งหมด 10 ผล แครอททั้งหมด 10 ผล ภายในเวลา 3 ชั่วโมง จะสามารถเป็นไปได้ไหมคะ เราสามารถคำนวณได้จากเรื่องอสมการเชิงเส้นค่ะ ซึ่งหนูจะให้ x แทนจำนวนข้าวโพดที่จะผลิต และ y แทนจำนวนแครอทที่จะผลิตค่ะ ซึ่งอสมการที่ได้นะคะก็คือ 5x บวก 10y น้อยกว่าเท่ากับ 180 ค่ะ แต่ทุกคนอย่าลืมกันนะคะว่าในการปลูก 1 ครั้งเนี่ยเราจะได้ข้าวโพดและแครอททั้งหมด 2 ผล เพราะฉะนั้นสมการที่ได้ก็คือ 2.5 บวก 5y น้อยกว่าเท่ากับ 180 นั่นเองค่ะ 2.5 ก็คือเวลาที่ใช้ผลิตข้าวโพดนะคะ 5 ก็คือเวลาที่ใช้ผลิตแครอท ส่วน 180 ก็คือเวลา 3 ชั่วโมงที่เรากำหนดเป็นหน่วยนาทีค่ะ ซึ่งจากที่หนูสงสัยนะคะก็คือ เราสามารถผลิตข้าวโพดทั้งหมด 10 ผล และแครอททั้งหมด 10 ผล ได้ในเวลา 3 ชั่วโมงไหม เราสามารถแทนใน x และ y ได้เลยค่ะ ซึ่งคำตอบก็คือได้นะคะ เพราะ 75 น้อยกว่าเท่ากับ 180 เป็นจริงค่ะ สรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ เราสามารถนำความรู้เรื่องอสมการเชิงเส้น ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือในเกมได้ โดยสามารถกำหนดตัวแปร x และ y ให้เป็นจำนวนของสิ่งสิ่งนั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ